สำนักข่าวตลก ได้สัมภาษณ์ผู้หญิงขายบริการจำนวนหนึ่ง ว่าทำไมจึงมาขายตัว มีเหตุจำเป็นอะไร นางเพ็ญได้บอกว่า ตนมาขายบริการ เพราะต้องหาเงินไปเลี้ยงผัวขี้เมา ที่ไม่ยอมทำงานเอาแต่กินเหล้า และลูกน้อยอีกหนึ่งคน นางสาวเอ ได้บอกว่ามาขายบริการเพื่อหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ ส่วนนางนาได้บอกว่าตนไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมาขายตัว เพียงเพราะอยากรู้ว่าผู้ชายมีอาวุธขนาดต่างกันแค่ไหน และมีท่าในการทำการบ้านแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดเท่านั้น ซึ่งนางบีก็เช่นกัน บอกตนไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมาขายตัว เพราะไม่มีผัวหาผัวไม่ได้ จึงมาขายตัว เช่นเดียวกันกับนางแสงจันทร์ที่มาขายบริการ เพราะมีความต้องการทางเพศสูง จึงมาขายบริการทางเพศนั่นเอง ส่วนนางวันดีได้บอกว่ามาขายตัวเพราะตกงานไม่มีงานทำหางานไม่ได้ มีแต่ที่ไม่ต้องการจึงมาขายตัว จบข่าว สวัสดีครับ